ล่อเป้านอกสนามแมนยูไนเต็ดวันนี้ขอเสนอแฟนผีลุ้นป็อกบาแนวโน้มเซ็นสัญญาใหม่กับแมนยูหลังพี่โด return แฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุ้นฉลองอีกรอบนะครับหลังมีรายงานข่าวว่าตอนนี้ปอป็อกบามีแนวโน้มพร้อมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมต่อไปอีกครั้งหลังการกลับมาของคริสเตียโนโรนัลโดสาวกปีศาจแดงทีมยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกคงจะลุ้นให้ข่าวนี้เป็นจริงขึ้นมานะครับหลังมีรายงานว่าปอป็อกบามีแนวโน้มไปในทางที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมโดยมีการกลับมาของคริสเตียโนโรนัลโดเป็นปัจจัยสำคัญในการเปลี่ยนใจของเขานั่นเองนะครับตามรายงานจาก The Athletic สื่อของอังกฤษในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาป็อกบาได้บอกเป็นในว่าเขาต้องการความท้าทายใหม่โดยมีทีมอย่างเรอัลมาดริดเปแอสเชและยูเวนตุสเชื่อมโยงกับการย้ายทีมมาอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามตามรายงานล่าสุดเชื่อว่าเขาน่าจะสนุกกับช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาในสีเสื้อปีศาจแดงหลังเล่นได้อย่างเข้าขากับบรูโน่ แฟร์นันเดสและตอนนี้ก็คือได้คริสเตียโน โรนัลโดกลับมาที่สโมสรนักเตะวัย 28 ปีเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยฟอร์มที่สดใสโดยการแอสซิสต์ไป 7 ครั้งจาก 4 เกมในพรีเมียร์ลีก 2 ครั้งล่าสุดทำได้ในเกมชนะนิวคาสเซิล 4-1 ที่โรนัลโดกลับมายิง 2 ประตูโดยตามรายงานของ The Athletic กล่าวว่าการมาถึงของคริสเตียโน โรนัลโดทำให้ปอป็อกบาพอใจและตอนนี้มีโอกาสและเป็นโอกาสที่แท้จริงที่แชมป์ฟุตบอลโลกจะต่อสัญญาของเขาซึ่งปัจจุบันกำลังจะหมดในซีซั่น 2021-2022 นี้นะครับจากข่าวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่าเปเชกำลังเตรียมเสนอสัญญาอย่างงามให้แข้งวัย 28 ปีในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เนื่องจากพวกเขาต้องการดีลให้ได้ก่อนสัญญาหมดลงช่วงซัมเมอร์หน้าอย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและป็อกบาก็เป็นนักเตะที่โชว์ผลงานช่วงต้นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมยิ่งตอนนี้ปีศาจแดงมีทีม 11 ตัวจริง world class อย่างแท้จริงโดยมีราฟาเอล วารานเพื่อนร่วมชาติของป็อกบาและชาดอน ชานโซปีกทีมชาติอังกฤษซึ่งทั้งคู่ลงเล่นในเกมพบกับนิวคาสเซิลรวมไปถึงได้โรนัลโดคืนสู่เหย้าอีกครั้งนะครับลงทุกนัดคงไม่ไหวโอเล่กุนนาโซชาเผยโรนัลโดได้ฟิตแค่ไหนก็ต้องพักบ้างนะครับนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุตนพร้อมที่จะพักคริสเตียโนโรนัลโดในบางนัดหลังจากที่เจ้าตัวมีอายุเยอะพอตัวผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตนอาจจะไม่ได้ถึงขั้นส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นในทุกนัดแม้ว่าเขาจะเป็นกำลังหลักในเกมรุกของทีมก็ตามโรนัลโดเพิ่งเปิดสนามครั้งที่ 2 กับแมนยูไนเต็ดได้อย่างสวยหรู ด้วยการทำ2ประตูจนช่วยให้ทีมเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-1 ในเกมลีกเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามมันก็มีคนที่กังวลเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขาเช่นกันนะครับหลังจากที่เจ้าตัวมีอายุ 36 ปีเข้าไปแล้วโดยโอเล่กุนนาโซชาเผยว่าประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดนั้นก็คือเขาต้องดูแลตัวเองดีมากจนผมรู้ดีว่าเขาจะฟื้นฟูสภาพร่างกายได้อย่างรวดเร็วและเขาก็เล่นช่วงปรีซีซั่นมาบ้างแล้วด้วยแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำให้ทุกคนวิ่งได้อย่างเต็มที่นั่นรวมถึงทำให้เขาเล่นได้ 90 นาทีเต็มอีกด้วยนะครับเรามีเกมในวันอังคารที่ให้ลงเล่นเราจะดูกันว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างแต่การจะ drop เขาออกจากทีมบ้างไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเขาอายุ 36 ปีแล้วส่วนเมสันกรีนวูดที่อายุ 19 ปีก็มีสถานการณ์แบบเดียวกันผมต้องจัดการเรื่องของเวลาการลงเล่นของเขาให้ดีรวมถึงต้องจัดการเวลาการลงเล่นของคนวัย 36 ปีนั่นก็คือโรนัลโดนะครับให้อยู่ในระดับที่ดีเหมือนกันนะครับ